มาสักก่อน น้องมิลเลียนค่ะสิลูกสวัสดีค่ะน้องมิลเลียนค่ะไหนผู้ชมก่อนเลย
สวัสดีค่ะน้องมีเลยค่ะ
วันนี้น้องมิลเลียนจะไปไหนคะแต่งตัวซะสวยเลย
ไปโรงเรียนค่ะ
โรงเรียนโรงเรียนหนูชื่อโรงเรียนอะไรคะลูก
โรงเรียนค่ะ
โรงเรียนอุดมพันธ์ใช่ไหมคะวันนี้
ป้าออกค่ะ
ใครนะ
หาไปหาป้าโอค่ะ
ป้าโอใจดีไหมคะลูก
ป้าโอใจดีมากค่ะ
สวยไหม
สวยค่ะ
<laughs> แล้วคุณครูชื่อคุณครูอะไรคะลูก คุณครูอะไรนะ
คุณครู คุณครูออส
กับ
คุณครู
ออสครูอะไรนะคะ จำชื่อครูได้ไหมนะปิดเทอมมาหลายวันคุณครูผมใช่ไหมคะ เอ๊ะวันนี้ตื่นเช้ามิลเลียน
คน
brush your teeth คะ
เจ็บพีแล้วค่ะ
brush your teeth ก็คือแปรงอะไรนะ
แบ่งฟัน
แปรงฟันเป็นเด็กดีต้อง
แบ่งฟัน
ตื่นเช้ามาต้องแปรงฟันนะคะเอาพี่มินทำอะไรอยู่เนี่ย กินอะไรคะ
ค่ะ
เต็มปากเลยกินข้าวผัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตื่นเช้ามาล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำแต่งตัวสวยจะไปโรงเรียนแล้วต้องมากินข้าวนะคะว้าวน่ากินจังเลยวันนี้น้องมิลเลียนเนี่ยข้าวผัดจาก
ข้าว นี่ก็แบบ กับเพื่อนค่ะ
จากเซเว่นค่ะอร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะกรีนอ่ะ สีเขียว
ผัก
มีผักเด็กดีต้อง
ผัก
อืมกินผักกินผักยังไง
ตัวใหญ่ค่ะ
อ๋อตัวใหญ่เล่นสไลเดอร์อันใหญ่ใช่ไหมร่างกายเป็นยังไงบ้าง คือแบบนั้นมีกล้ามด้วยเหรอเขาเรียกว่าซาอะไรนะ ซาอะไร อะไรแปลว่าแข็งแรง ซะ รอง
โต
สตรองแปลว่าแข็งแรงนะคะ เอ้าเอ้าไปไหนล่ะคะลูก ไปขอให้ผู้ชมยังไงนะ
กินข้าว
กินข้าวน้องๆที่จะไปโรงเรียนแล้วนะคะใช่ไหมลูกใช่ค่ะแล้ววันนี้ใครไปส่งที่โรงเรียนนะอยากให้ใครไปส่งนะ
ป๊าป๊า
เหรอคะ
ป๊าป๊ากับหมา นี่
อ๋อให้ป๊าป๊ากับหมามีไปให้น้องนี่ส่งด้วยไหมคะ
ให้
ให้ไปค่ะ
หมดมันจะไม่ตัวใหญ่เล่นเลยเดินใหญ่ได้ไง
ค่ะ กินให้นะคะอ๋อ ว้าวน่ากินจังเลย
ถ้าเราเลี้ยงข้าวหมดเราก็ขึ้นบน
เหรอคะ
ค่ะ
<laughs> หนูจะขึ้นปสองปสามเลยเหรอคะ กินข้าวหมดอันเดียวนี่ขึ้นปสองปสามเลยเหรอลูก
ก็กินข้าวเหมือนกับจังเลยเนี่ยกับ
อ๋อกินข้าวเหมือนไข่เจียว <laughs> ผัดก็มีไข่อยู่ข้างในด้วยไงคะไข่ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ egg
เอ๊
egg แปลว่าไข่นะคะ ข้าวผัดก็คือ fried rice นะคะ แล้วแล้วกินข้าวแล้วทำด้วยอะไรคะข้าวเสร็จแล้วต้อง
เดอะเดอะ
<laughs> ค่ะถ้างั้นผู้ชมไปนะน้องมินต้องไปโรงเรียนนะคะผู้ชมบอกว่าต้องอะไรนะ
ต้องลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเรียนนะคะบ๊ายบาย
ลืมสั่นด้วยนะ
อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบาย
กดติดตามน้องมิลเลียนด้วยนะคะ แล้วน้องมิลเลียนจะมาคุยภาษาอังกฤษก่อนไปโรงเรียนตอนเช้าอีกนะคะ
ปิด ปิด
<laughs> เอาสวัสดีค่ะสวยๆก่อน
ปิด หัดค่ะ
ค่ะ